สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ฝนตกพายุเข้า ได้เอางัวเข้ากินหญ้าในห้าง เบิ่งพี่น้อง ฮ่า หลังจากที่เฮาแบ่งแบ่งล็อก เพื่อเอาไว้ขายสองไร่ แล้วอีกส่วนหนึ่ง เฮาก็คิดว่าหญ้า งัวเฮากิน ท่านกินอิ่มอยู่ เฮาก็เลยต้องแบ่งขายบังเพื่อสิเอา อ่าเป็นทุนหมุนเวียนในการ อ่าบริหารจัดการอยู่ใน สวนเฮาอยู่ในไร่เราเฮา เพิ่งพี่น้อง รถรถบรรทุกซ้ำนี่ล่ะ อ่ารถรถ รถอีแตกหนึ่งเอามาให้เขากิน อืมพี่น้องพี่น้อง อร่อยไหมคะ นี่คือการเลี้ยงงัวแบบบ่ต้อง ใส่หัวอาหาร เฮาพยายามสิลดต้นทุนในการอัน ซื้อหัวอาหารมาให้งัวกินเพราะว่าการผลิต หญ้า ให้สัตว์เลี้ยงเจ้าของนี่ก็เป็นการยืนด้วยลำแข้ง ของเจ้าของคือผลิตอาหารให้งัวได้ เฮาก็เลยมาเปลี่ยนแปลง นาข้าวเป็นนาหญ้า จาก จากเอ่อยี่สิบกว่าไร่เนี่ยเป็นนาข้าว เฮาก็เลยมาเปลี่ยนแปลงแต่ว่าเฮาก็เฮ็ดน้อยลงเฮ็ดข้าวน้อยลงแค่ได้แค่กินคนมันกินบ่หลายดอกพี่น้องแล้วอีกอย่างหนึ่งข้าว ข้าวมันถูกเนาะกิโลละ ข้าวมาเทียบเบิ่งแล้วกิโลละหกบาท แต่ว่าหญ้า หญ้ากิโลละเจ็ดบาท พี่น้องสิเลือกเอาอีหยังแต่ว่าก็ให้ฟังซื่อๆเด้อพี่น้องวิเคราะห์ไปนำกันบ่แม่นว่าสรุปแล้วว่าเลี้ยงงัวดีแล้วแต่ความคิดของไผของมันเด้อันนี้เฮ็ดมาโดนเนาะซั่วสิมาได้ปานนี้ ก็เฮ็ดมาเรื่อยๆเฮ็ดมาเลี้ยง เป็นอาชีพมาเรื่อยๆเลี้ยงงัวบ่แม่นว่าสิเลี้ยง อันปีสองปีนี่ เลี้ยงนี่คือเฮาเลี้ยงเพื่อผลิตลูก จำหน่ายแต่ว่าตอนนี้เฮาบ่ได้จำหน่ายเพราะว่า งัวบ่ทันได้หลาย งัวบ่ทันได้ อ่ามีลูกที่ถ้าตัวใดตัวเถิกเฮาก็พยายามขายออกเพื่อสิเอาเอาเงินมา อ่าปรับปรุงอันนั้นอันนี้อยู่ในคอกเฮาเฮาแต่ว่าส่วนเป็นงัว แม่เฮาก็เก็บไว้เป็นแม่พันธุ์ เพื่อสิให้ขยายให้มันได้ตามที่ ลองเบิ่งว่า เป้าหมายเป้าหมายจักยี่สิบแม่จังซี่น่ะ ส่วนสิได้ยี่สิบแม่เด้พี่น้องบ่ส่วนมันบ่แม่นเที่ยวๆเด้ เลี้ยงน้อยก็เลี้ยงเลี้ยงหลายก็เลี้ยง เลี้ยงน้อยเลี้ยงให้เสียเวลาเดี๋ยวก็จูงส่วนมากก็สิจูงกินน้ำแล้วก็สิจูงไปล่าม ล่ามแล้วแล้วไปจูงเข้าห่ม นี่เคยเฮ็ดมาแล้วพี่น้อง นี่เคยเฮ็ดมาแล้วว่า เลี้ยงหน่อยก็เสียเวลาคือกันเลี้ยงเลี้ยงหลายก็มีเวลา ก็ท่อเก่าก็แต่ว่าบริหารจัดการให้มันดีขึ้นกว่าเก่าเฮาก็ สามารถที่สิไปเฮ็ดสิ่งอื่นได้ อันบางคนเบิ่งคลิปแล้วเพิ่นว่าเอ้าเป็นหยังคือเฮ็ดได้หลายอย่างแท้มันเวลาบ่ตรงกันเด้พี่น้องถ้าสมมุติว่างัวควายกินหญ้าอิ่มหรือว่ามีหญ้าให้มันแล้วเฮาก็ไปสามารถที่สิไปเฮ็ดงานอันอื่นได้จังซี่นะ ก็หลับตาคิดเบิ่งไปนำแล้วอันเว้าให้ฟังนำอย่าไปอย่าไปโลกสวยเด้อพี่น้องเด้อข่อยเว้าให้ฟังก็บ่แม่นว่าโอ้ยเพิ่น แม่นแล้วเพิ่นก็เฮ็ดได้แล้วเพิ่นอันนั้นอันนี้อย่าเฮาต้องมา ลงมือทำคือคำตอบถ้าผู้ใดอยากเลี้ยงงัวให้มีแปลงหญ้าพี่น้องค่อยสิค่อยสิสบายใจ ถ้าบ่มีแปลงหญ้าก็อุกอังเนาะพี่น้องเนาะ ค่อย อันนั้นบิ๊บมาสเตอร์ พ่อเขาแต่ว่าก็เลยตั้งชื่อเขาออกมาเป็นตัวเมียเอาไว้เป็นแม่พันธุ์ เบิ่งพี่น้อง กับจังซี่ล่ะพี่น้องอยู่น้ำงัวน้ำควายอยู่จังซี่ล่ะ อันนี้คือเรื่องของงัว ส่วนของควายกะ กับแบ่งโซนต่างหากเอาไปไปกินควายมันเลี้ยงง่ายพี่น้องควาย เอาพี่น้องฝากไว้ถ้า ชอบก็ติดตามกันเด้อค่ะเกษตรมั่วซั่ว ช่องเกษตรมั่วซั่วของ YouTube ถ้าชอบอยากเบิ่งการเลี้ยงงัวแบบง่ายๆสไตล์จันจิ เชิญ กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อจ้า